สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องพลอยอีกแล้ว วันนี้มีของมาส่งถึงบ้านมาดูกันเลย ว่าเราสั่งอะไรมาวันนี้นะคะ เราสั่งเครื่องซักผ้าแบบ mini นะคะ สามารถสั่งได้จาก Facebook เลยเนาะพอดีมันขึ้นโชว์มา น้องพลอยก็กดสั่งไปเลยค่ะ ราคา 1,190 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าเป็นแบบสะดวกมากนะคะ สามารถพกพาได้เนาะไปไหนก็ซักได้เลยนะคะสำหรับไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาหรือใช้งานในคอนโดซักพวกเสื้อในกางเกงในถุงเท้าของชิ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่อันนี้ก็กำลังแกะให้ดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไงนี่เลยนะคะ น้องพลอยก็สั่งเป็นสีเขียวมานะคะ วันนี้เนาะนี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย รอเลยนะ รอดูเลยจ้า นี่ แกะอุ๊ยอีนี่แกะช้าจังเลยนี่นะแกะช้าจังเลยโอ้โหทำไมแกะช้าอย่างนี้เนี่ยมัวแต่พูดพร่ำอยู่นั่นแหละอ้าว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 ยังไม่ได้อีกนะ แกะช้านะพูดอีกแกะพูดอีกแกะนี่เลยจ้าอ่ะที่สุดในที่สุดก็แกะออกมาได้เห็นไหมเป็นสีเขียว เดี๋ยวเราจะไปแกะแล้วก็ตั้งให้ดูนะจ๊ะว่ามันเป็นแบบไหนเนาะมาเลยจ้า โอเคค่ะ ตามมาดูกันเลยว่าเราจะประกอบไอ้เจ้าตัวนี้ยังไงนะคะ และจะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะคะ รูปร่างหน้าตามันก็ไม่ค่อยใหญ่มากนะ สูงประมาณหัวเข่าได้เนาะ แล้วก็มีสายสำหรับน้ำออกนะคะ แล้วก็มีถังกลมๆข้างในด้วยนะคะสำหรับไว้ปั่นผ้าเนาะ ก็จะดึงยากนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าดึง2คนอีกคนนึงจับข้างล่างอีกคนนึงดึงข้างบนก็จะง่ายกว่านะคะ และตัวนี้นะคะมีเวลาด้วยเป็น1นาที5นาทีแล้วก็10นาทีนะคะ อันนี้ก็สามารถเสียบกับไฟบ้านได้เลยเนี่ยปลั๊กดำๆนะคะ สามารถเสียบกับไฟบ้านได้ แล้วก็กดตามจำนวนนาทีที่เราอยากจะใช้ได้เลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราจะใส่ข้อมูลให้นะคะ ว่าเราซื้อมาจากไหนเนาะนะคะ ถ้าเราหาเจอเนาะหรือไม่ก็ search ใน Shopee ได้เลยนะคะ เครื่องซักผ้าแบบตัวเล็กๆนะคะ น่าจะเจออยู่เนาะนี่เราก็มารีวิวของที่เราสั่งโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะ ตามไปดูวิธีการใช้งานกันเลยจ้า เดี๋ยวเราจะไปเสียบกับไฟบ้านนี่เลยนะคะ เสียบปุ๊บเราก็ดึงตัวถังขึ้นนะคะ แล้วเราก็กดเวลาเลยจะ1นาที5นาที10นาทีอ่ะกดเปิดก่อนอ่ะอีนี่ก็โง่นะอ่ะเปิดก่อนอ่ะเห็นไหมมันก็หมุนจะทุกคนมันก็หมุนดูซี่เราก็ใส่น้ำลงไปให้มันหมุนกึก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 นี่เห็นไหมมันหยุดด้วยโอ้โหมันสุดยอดจริงๆเลยจ้า